เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda Accord ครับรถปี 2001 สวยๆเดิมๆเลยขายถูกด้วยครับคันนี้ขายเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีครับบอดี้สวย ภายในก็ยังสวยครับแอร์เย็นเจี๊ยบ กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าครับแอร์วิทยุแม็กครบๆราคา 59,000 บาทเท่านั้นครับคุ้มค่าคุ้มราคามากๆถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับคันนี้ สวยสะอาดพร้อมใช้เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยครับ พิกัดดูรถอยู่โคราชครับสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในยังสภาพดีเกียร์ Auto เบาะผ้าเดิมๆฟูๆกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานไม่ขาดไม่โทรม เบาะสภาพดีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ 59,000 บาทครับราคาสุดคุ้ม นะครับสนใจใส่ตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ